สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยว มีผักเหลืออีกแล้วครับ เดี๋ยวจะมาดัดแปลงเมนูครับพอดีมีซื้อเนื้อหมูมา แป้งมันครับ ท้ายก็ถือแล้วนี่เฮ็ดราดหน้าครับมื้อนี้ สิทอด เส้นหมี่กรอบๆ มาเบิ่งฝีมือผมครับ สิกินได้บ่ ราดหน้าแซ่บต้องหมักหมูก่อนครับ หั่นบางๆ แล้วหมัก ถ้ามีเส้นใหญ่คักครับ หาง่ายสุดแถวบ้านเส้นหมี่ ถ้าผักนี่ดัดแปลงเอาครับ ใส่ผักรวม มีเห็ดพร้อม ซุอย่าง นี่ก็สิทอดเองโชว์ให้เบิ่งครับเดี๋ยวหั่นแล้วเดี๋ยวหมักหมูให้เบิ่งครับ หมักหมูครับทีนี้ ซีอิ๊วขาวครับ หมักให้หมูนุ่มๆจะได้แซ่บๆ นี่ยังใส่ครับสูตรผม หมักแบบเร่งด่วน ซอสฝาเขียวครับ มันหอยก็ใส่ รสดีเพิ่ม ความนัวครับ พริกไทยนำ จั่งสินุ่มเปื่อยไวครับ แนวเปื่อยไวที่สุด อายิโนะโมะโต๊ะ สูตรนี้ใช้ได้ครับเคยเฮ็ดแล้วบ่ได้มั่วครับ มันพืช นิดนึงครับว้าว นุ่มเร็วกว่าเก่า ก็ต้องมีแป้งมันครับ ที่เด็ดจั่งสินุ่มคัก ธรรมดาต้องเอามือคลุกแหล้วครับ มือขยำขยำขยำเข้ากันเลย แต่ผมบ่ธรรมดา ย้านเข้าเล็บเล็บยาวเล็บดำมือ ครับ ธรรมดาเขาต้องหมักไว้เป็นคืน จั่งสินุ่มคัก บ่ได้เฮ็ดแต่ราดหน้าได้ครับเอาไปผัดผักก็ได้ เฮ็ดสุกี้เฮ็ดหยังก็ได้ครับ เฮ็ดข้าวผัดแฮ่งสินัวคัก ธรรมดาขยำขยำขยำมันเข้ากันจั่งซี้ ลืมนะครับ ต้องใส่น้ำเปล่านำเด้อหน่อย จั่งสิครบสูตรมัน นี่ครับ หมักหมูนุ่ม แช่ตู้เย็นไว้จักชั่วโมงหนึ่งก็นุ่มแล้ว ใส่ครกบายบัดนี้ เดี๋ยวผมสิใส่ไข่อีก สูตรมีหยังก็ใส่ครับสูตรนี้ นุ่มคักกว่าเก่าอีกบัดทีนี้ เดี๋ยวเบิ่งครับราดหน้า สูตรคนอีสานเฮ็ด ธรรมดาต้องใช้มือขยำขยำไปเรื่อยเรื่อยเดี๋ยวพวกน้ำมันสิซึมเข้าในเนื้อหมู น้ำมันสิหายไปเองเลย เนี่ยนุ่มๆ สดกรอบๆครับก๋วยเตี๋ยวราดหน้า อันนี้เฮ็ดแบบสมัยใหม่ครับเร่งด่วนครับ เดี๋ยวหมักไว้ไปเตรียมผักครับทีนี้เตรียมผัก เดี๋ยวผัดให้เบิ่งครับ เบิ่งวิธีทอดเส้นหมี่ครับสิเป็น หมี่กรอบให้บ่ เทื่อแรกครับ จะเป็นหมี่กรอบให้ไหม แต่สูตรเขาเจ้าว่าให้น้ำมันร้อนร้อน ลงเลยเพิ่มโลด เอาเบิ่งครับ ทอดหมี่กรอบ อันนี้มีเหลืองแห้งแซ่บครับ เส้นหมี่กรอบ อาจสิร้อนแล้ว
บ่ายสองกว่าแล้ว มาตั้งโดนตั้งโดนก็บ่เฮ็ดหยังเดะ บ่เว้า
ทอดถี่หน่อยครับ
บ่ย่างพาบักตั้นออกไปเหี่ยวแต่เด็กยังบ่เฮ็ดหยังอาบก็บ่อาบ
โอ้น้ำมันบ่ร้อนปานใดตัวนี้
มัน
ธรรมดาสิฟูวึ่มเลยเด้อนี่
ตาย
มันหลายโพด
มาฮอดมันก็พอ
น่าสิเป็นหมี่หนาโพด น้ำมันเหี่ยวใส่เบิด
เออมันนี่บ่ได้จักแนวอยู่
สิโอเคแล้วครับส่ำนี้ ทางในบ่ทันก็สุกอยู่ตัวนี้ นี่ครับตักออกเลย ชึบ ไฟร้อนๆครั้งแรกครับบ่เคย ลองอีกครับ ต้องขี้ออกผมว่าต้องขี้ออกได้หลาย จังจะฟู อันนี้ผ่านครับ แรกว่าผ่านมาเลย วิธีทำน้ำราดหน้าครับประเทศ เดี๋ยวกระเทียมกันครับ กระเทียมทุบลงไป อันนี้เต้าเจี้ยวครับ เจียวลงไปผัดเลยน้ำหอมครับ เดี๋ยวจะมีกลิ่นหอมออกมา ธรรมดาเต้าเจี้ยวเป็นเม็ดที่ต้องสับก่อนเลยครับ สับให้มันมุนก่อน
ไปไปบ่ยังไง ไปยัง
เติมน้ำเปล่าลงไปครับ รอน้ำเดือดจักหน่อย มีกรอบเขา เครื่องซองครับ เดี๋ยวบักหลายเลย แป้งมันก็ต้องผสมน้ำไว้ก่อนครับ ผสมน้ำไว้ก่อน ผักรวม หั่นไว้เรียบร้อยมีทั้งเห็ดหูหนู เห็ดเข็มทอง บรอกโคลี แครอท กะหล่ำม่วงครับ สีม่วง ถั่วลันเตาครับ ผักกาดดอกก็มีผักกาดดอกไทยครับ ปิดไฟก็ดีครับ ครับหมูนุ่มที่หมักไว้ ใส่ลงไปเลยครับที่นี่ ใส่หมูก่อนยังสิสุกไว ใส่ถึงไข่ยังมาลงไปเลย เข้มข้น
แล้ว เก็บห้องมานั่งน้ำอยู่
บ่แล้วมันอยู่ในอันนี้
เรื่องเสียงเขา เนี่ย
เดี๋ยวลองเข้มข้นมากครับสูตรนี้ ครับ ตามด้วยผักเลยครับที่นี่ เพิ่มสีสันคุณค่าทางอาหารพร้อม อันนี้ขนาดให้ อย่างเดียวก็ยังแซ่บแล้ว
เฮ้ยเราไม่นั่งก้นไหน
ปรุงรสครับที่นี่ ต้องให้ผักสุกคัก ทอดหอยครับ ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสฝาเขียว แค่นี้ครับ ใส่ชูรสรสดีก็แล้วแต่ครับใส่ลงไปอีก โอ้โจกโจก เรียบร้อย แต่ยังไม่ได้ใส่แป้งมันนี่เข้มข้นแล้วครับ ใส่แป้งมันลงไปนี่ ใส่แป้งมันต้องคนเร็วๆนะครับคนเร็วบ่ได้อีนี่ ขามันหน่อย ยังได้คนทำได้กาเอา เอาข้นๆเลยครับเพราะว่าเขาราดราดหมี่กรอบมันจั่งสิยุ่ยดี
แต่ว่า
จั่งสิลื่นๆดี
นี่โทษอันทอดให้เขาเด้อนี่ ได้ห้าร้อยเขาซื้อบัตรสี่สิบ
โอเคโอเค
เออ
เสร็จเรียบร้อยครับปิดไฟเลย สุดท้ายก็โรยพริกไทยลงไปครับ จบงาน ใส่หลายแซ่บหลายพริกไทยเลยหอมหอม นี่จัดจานให้เบิ่งสวยๆครับ ถ่ายรูปก่อน ราดกับหมี่ สุดยอดมาก ชิมเบิ่งก่อนนะ บ่ต้องปรุงเพิ่มเลย บีบแต่บักนาวกับพริก ชิมให้เบิ่งครับ มันเค็มจากกันเต้าเจี้ยวล่ะ ครับหมูนุ่มๆบ่ ชิมเบิ่ง แต่ความเหนียวนุ่มสุดยอดแล้ว ราดหน้าครับ หมู แซ่บมาก หมูนุ่มครับ มักโดนก็นี่เปื่อยตรงนี้ สุดยอดครับลืมใส่น้ำตาลครับบางอย่างก็เลยน้ำตาลตัดลงไปแล้ว
อีกสักหน่อยครับพอจะอิ่ม
ตักเอาอีกนะ แม่ฟ้าวไปตลาดครับก็เลยตักแบ่ง
แต่ว่าก็เป็นวิ่ง
เดี๋ยวเส้นกรอบๆไปซิมแม่โปกหน้า เอาแบ่งเส้นกรอบๆให้แม่นั่งแซ่บ เส้นอันนั้นมันแข็งโพด สุดยอดพี่ครับ พ่อกับแม่ฟ้าวไปตลาด เอาปั้นดีล่ะ โอ้ย ทำเสร็จแล้วได้กินคนเดียวตัวนี้ ครับ